เหรียญสำคัญมากๆ ซึ่งเป็นเหรียญที่จัดทำขึ้นพิเศษเหรียญนี้นะครับ ไม่ใช่เหรียญที่นำไปใช้เป็นเงินตราใน ตลาดทั่วไปในสมัยก่อนนะครับ แต่เป็นเหรียญที่จัดขึ้นในวาระพิเศษนะครับ เป็นเหรียญที่มีความงดงามมากๆนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญนะครับที่ประทับพระบรมรูปหรือพระบรมสารีริสลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่ 5 ปิ่นพระพักตร์ไปที่ด้านขวาของเหรียญนะครับ จารึกข้อความจุฬาลงกรณ์ สยามมินทร์นะครับ ทรงฉลองพระองค์ด้วยเครื่องแบบแบบนี้นะครับ ผมพลิกไปที่ด้านตรงข้างไม่มีขอบฟันเฟืองครับ เป็นแบบเรียบแบบนี้นะครับ แต่พลิกไปโฟกัสจุดของเหรียญนะครับ เป็นตาช้างสามเศียร คล้ายๆกับเหรียญที่ใช้ในการนะครับ เป็นเงินตราแลกเปลี่ยนนะครับ แต่เหรียญนี้ไม่ใช่เหรียญที่ใช้เป็นเงินตราแลกเปลี่ยน เป็นเหรียญที่จัดทำขึ้นวาระพิเศษ เป็นการเฉลิมพระเกียรตินะครับ และด้านหลังจารึกข้อความ รศ. 127 ครับ งดงามคม